นี่ค่ะ ให้เขาเกรียมๆนะคะ เนี่ยให้เขาติดแบบนี้ค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ
Petssy Coffee ที่เป็นมากกว่าคำว่ากาแฟ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ หลากหลายโปรมาให้เลือกช็อปกัน สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะพามาทำสูตรข้าวต้มผัดนะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นข้าวต้มโบราณนะคะ กึ่งๆยุคใหม่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีซุปหมูก้อนนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ แฟนทางบ้านก็จะมีนี่ค่ะ หมูสับนะคะ ข้าวสารนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ เป็นข้าวเจ้านะคะ สารแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องหุงนะคะ กระเทียมสับนะคะ ต้นหอมผักชีซอยนะคะ ผงพริกไทยนะคะ จะดำหรือขาวก็ได้นะคะ ซุปหมูก้อนนะคะ เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืชนะคะ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาล จัดไปตามชอบเลยนะคะ บางคนก็จะใส่ขิงด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าเพชรซี่ไม่มีขิงสดนะคะ แฟนทางบ้าน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ก็เอาข้าวสารของเรานี่นะคะ มาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แฟนทางบ้าน มาซาวน้ำทิ้งนะคะ สักสองสามน้ำนะคะ นี่ค่ะ เอาเศษฝุ่นเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราสีมานานอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะ แฟนทางบ้านก็มาตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ กระทะก็ต้องเป็นกระทะแบบคล้ายๆหม้อแบบปาปิซี่นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นี่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แฟนทางบ้าน ตามด้วยกระเทียมนะคะ ที่เราสับหรือว่าบุบไว้นะคะ ผัดแบบไม่ต้องให้ไหม้นะคะ มันจะขมค่ะ พอให้มีกลิ่นนะคะ ให้มีกลิ่นแบบหอมๆอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับเลยค่ะ เพราะเรายังต้องผัดต่อนะคะ ถ้าไปให้กระเทียมไหม้เนี่ย มันจะขมนะคะ นี่ค่ะก็ใส่หมูสับลงไป เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะแฟนทางบ้าน นี่ก็ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ พริกไทยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ สไตล์ป้าเพชชี่ทำกับข้าวนี้ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หมูแบบ เอ่อ ยังไงอะคะ ให้ให้ให้แบบติดกระทะนิดนึงนะคะ ให้ออกแบบเหลืองๆ เกรียมๆนิดๆนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะ ให้เขาเกรียมๆนะคะ เนี่ยให้เขาติดแบบนี้ค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยนี่ค่ะ ข้าวสารของเรานะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้ข้าวแตกนะคะ นิดนึงนะคะ เอ่อ เขาจะเรียกอะไรนะ แตกเหมือนปากนกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะแฟนทางบ้าน เหมือนศพนกอ่ะ ก็คือ เหมือนขาวๆอ่ะ เพเยอเพเยอนะคะ ที่มีที่พูดก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ข้างบนนี้ยังไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันติดๆอย่างนี้นิดหน่อย มันจะได้หอมๆค่ะ นี่ค่ะ ให้มันออกขาวๆอะไรอย่างนี้นิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตามด้วยน้ำซุปหรือว่าน้ำสะอาดค่ะ นี้ก็ต้มไปค่ะ จนข้าวเรา นิ่ม ตามชอบค่ะ เพราะบางคนก็ไม่ชอบนิ่มมาก บางคนก็ชอบนิ่มน้อยนะคะ ก็ตามชอบเลยนะคะ น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ น้ำนี่ถ้าเกิดเราต้มไปแล้วมันรู้สึกจะแบบว่าเหมือนโจ๊กนะคะ เอ่อ แบบว่าเป็นข้นๆ ถ้าอยากชอบน้ำมากก็เพิ่มน้ำได้นะคะ แฟนทางบ้าน ป้าพี่คิดว่าน้ำไม่น่าจะพอนะคะของป้า ใส่เพิ่มอีกนิดนึง เพราะกว่าข้าวจะสุกกว่ามันจะนิ่มอีกค่ะ โอเค เต็มกระทะพอดี <laughs> พอดีพอดีเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันค่ะ อ่า ลืมไปค่ะ ช่วงนี้ก็โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ แฟนทางบ้าน ได้เคี่ยวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ตามด้วยซุปก้อนด้วยค่ะ สักก้อนหนึ่ง เกลืออย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน มีฟองนี้ก็ช้อนๆออกนะคะ แฟนทางบ้าน ก็เห็นไหมคะ ต้มมาสักพักนี่นะคะ เหมือนข้าวมันมันมันเริ่มแตกแล้วนะคะ แต่น้ำนี่ก็แบบว่าป้าเพชซี่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะเนี่ย แบบนี้ไม่น่าจะได้นะคะ เพราะว่ามันจะข้นไปค่ะ ขอแตะดูข้าวก่อนนะคะ ข้าวก็ยังไม่ได้นะคะ ขอเติมน้ำแป๊บหนึ่ง เพราะว่าข้าวเริ่มได้แล้วค่ะ แต่ก็ยัง มันยังแบบ ยังเป็นแต่ไตอยู่อะค่ะ ก่อนนี้นะคะ ข้าวป้าเพชซี่ก็ได้ที่แล้วนะคะ ปรุงรสก็ได้ที่แล้วนะคะ ตอนนั้นต่อต่อมาแล้วก็นี่ค่ะ ก็ใส่ผักของเราเลยนะคะ ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายตามชอบเลย แล้วก็ ส่วนใครจะใส่ไข่นะคะลุงคริสก็ชอบไข่นะคะป้าเพชซี่ก็นี่ค่ะ ตอกลงไปเลย เป็นไข่ลวกนะคะ สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิมกันนะคะ ก็ข้าวต้มอ่าข้าวต้มอ่าสูตรข้าวต้มผัดนะคะกึ่งโบราณนะคะ
กินโบราณ
ก็ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยค่ะอ๋อ คิดเอาถ้วยหนูไปละ มีผักบุ้งด้วยค่ะอ่า ผัดผักบุ้งเรามีอยู่สองนั่นนะคะ โอเคค่ะ ลุยเลยลุงคิด อันนี้หอมเจียว ถ้าลุงคิดอยากใส่
Yeah, a little bit thick.
อ่า
Onions ใช่ไหม
ใช่ หอมเจียว แล้วก็นี่พริก ขึ้นจมูกเลย ก็นี่มะนาว you want
Oh.
มะนาว นี่ค่ะ ปรุงตามอัธยาศัยเลยนะคะ
Enjoy.
อ่ะ enjoy มันร้อนนะคะเนี่ย เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ ตะเกียบลุงคิดก็มีนะ อันนี้ผัดผักบุ้งค่ะ ซื้อมาอ่าสองกรัม หลายวันแล้วค่ะ กลัวมันเหี่ยวไปกว่านี้ค่ะ ก็เลย เอามาผัด เอามาผัดกินกับข้าวต้มซะเลย อร่อยค่ะ คลิปเมื่อวานเนี่ยค่ะ ป้าเพชชี่โชว์ ต้นมะเขือ มะเขือขื่นนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ดกจริงๆค่ะ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บแล้วค่ะแต่ทางบ้านคือมันดกจริงๆ ดกเต็มต้นเลยค่ะ ป้าเพชชี่ก็ถามแฟนทางบ้านไปว่า ไม่รู้จะมาทำเมนูอะไร มีแฟนทางบ้านอ่ะแนะนำมาค่ะ ว่าแกงป่าก็อร่อยนะป้าเพชชี่อย่างเงี้ย วิไม่เคยแกงป่ามะเขือขื่นเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บแล้วก็เอามาลอง เอามาลองแกงดูนะคะ มะเขือ
Do that.
เอฟ ซี บอกว่าแกงป่าอร่อย
แกงป่า
แกงป่า
Fish.
คือ mix a lot
Mm-hmm.
vegetarian
Oh.
เนี่ยเป็นซุป เป็นซุปอ่ะ Jungle soup <laughs> แกงป่า ป่าเรียก jungle เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ยังยังไม่เคยลองดูนะคะ ก็ว่าจะลองดูอยู่ แล้วก็ มีแฟนอ่ะ ทางบ้านนะคะ ก็เป็น สั่งกาแฟเรานี่แหละค่ะ ท่านก็ส่งอ่าอินทผลัมมาให้ดูค่ะ อินทผลัมเราเอาไว้ค่ะ ข้างนอกค่ะ มันก็เหี่ยว ป้าพี่ซี่ถ่ายไว้อยู่ค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ท่านบอกว่าเหี่ยวๆนะทิ้งไว้เลย แล้วก็ลอกลอกออกไม่รู้จะลอกได้ไหมนะคะ ก็ลองไปดูคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะเอามาให้อ่าดูไอ้ อินทผลัมที่ป้าเพรชชี่แช่ไว้ ก็บอกว่าท่านบอกว่าให้ให้เหี่ยวๆนั่นแหละ แล้วก็ลอกเอาเปลือกมันออกอย่างเงี้ยค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็ให้ทีมงานแล้วก็ให้น้องเพราะมันเยอะค่ะ ตั้งสี่กิโลอะค่ะ เรากินไม่เป็นด้วยค่ะ เราชอบซื้อไอ้ที่เขาแบบเป็นถุงอะอยู่ในถุงแล้วอะค่ะ มันจะออกดำๆอะค่ะ เหมือนอ่ามันจะเปียกๆชื้นๆป้าซี่คิดว่าเขาจะไปกวนอย่างเงี้ยแฟนทางบ้านหลายท่านก็บอกว่าเขาไม่ได้กวน แต่มันจะเหนียวๆนะคะ เวลาเราจับข้างนอกมันจะเป็นฉ่ำๆแฉะๆนะคะดำๆ ลองไปดูคลิปที่ป้าเพรชชี่ทิ้งไว้นะคะ อินทผลัมมา นี่นะคะ พอหลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะ มันเหมือนมันไม่สุกหรือเปล่าว่าเพรชชี่ไม่แน่ใจนะ แต่มันเหี่ยวไปเลยอะค่ะ มันเหมือนเห็นไหมคะ เหมือนหนังคนแก่เหี่ยวลงไปเลยอะ มันกลายเป็นจะไม่กรอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ที่ว่าทิ้งไว้แล้วมันจะสุก มันไม่สุกค่ะ มันมีแต่จะเหี่ยวลง เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยป้าเพรชชี่ก็จะลองเด็ดใส่ตู้เย็นไว้เห็นไหมคะ เหี่ยว แล้วก็พอเอาไว้นานไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เละตุ้มเป๊ะไปเลยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บอกว่าให้ทิ้งไว้ลืมต้นเออลืมต้นจริงๆอ่ะลืมแล้วก็เหี่ยวไปเลยเห็นไหมคะเนี่ย เหี่ยวเลย เหมือนหนังแบบเหี่ยวเลยไม่ฉ่ำเลยนะ แล้วก็รสชาติก็เหมือนเดิมนะคะ ฝาดกว่าเดิมอีกมั้ง มันไม่สุกหรือยังไงเพราะพี่ซี่ไม่แน่ใจนะคะ แม่บอกว่าต้องกินสีเหลืองอ่ะอืมสีนี้แกก็ไม่เคยกินแกก็เพิ่งจะแกกินไปอันเดียวแกก็กินไม่หมดเหมือนกันค่ะ มันเหี่ยวอ่ะแฟนทางบ้านพอมาทิ้งไว้ เหี่ยวกับเน่า ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เราก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอามาแช่ในตู้เย็นมาได้สองสามวันแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือป้าเพชซี่แจกเขาเลยค่ะ อันนี้มันก็เหี่ยวค่ะ เนี่ยมีแฟนทางบ้านบอกว่าให้มาปาดออก มันปาดไม่ได้นะคะ มันลอกออกยังไงอะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันลอกไม่ได้นะคะ มันเนื้อมันติดกับ กับนั่นไปอะค่ะ เนี่ยมันยังฝานออกมาหรือมันยังเหี่ยวไม่เต็มที่หรือเปล่านะคะ อืม ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ มันลอกไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเหี่ยวไปเลยเห็นไหมคะ เนี่ยปาดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันแบบ มันไม่ได้ลอกง่ายอย่างที่แฟนทางบ้านแนะนำมานะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าไม่รู้ต้องแช่ไว้นานๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เอาไว้นี่แหละ มัน ซื้อในถุงดีกว่า อันนี้มัน บางคนอ่ะ เขาชอบกินสดๆเนาะ เราอาจจะไม่ค่อยชอบสดๆ เราอาจจะชอบในถุงมากกว่า ป้าพี่ซีซื้อกินบ่อยค่ะ แบบในถุงอะค่ะ ที่เขา ที่เขาเอ่อ เป็นดำๆนะคะ อันนั้นนะอร่อย หวานฉ่ำค่ะอันนั้นนะ ชอบกินกับกาแฟ This time I not take rice from the cooking นะ I take rice not cook อะมา fry first with หมู
สไตล์โบราณ
อือฮึสไตล์โบราณ
Mm-hmm. I know.
ที่นี่รู้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย นี่แหละฝรั่งลองเทอม <laughs> ฝรั่งสเตอร์ลอง จะรู้หมดนะคะ อืม แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ป้าซี่ถ่ายให้ดูอยู่ ไปดูฝนนะคะ ป้าซี่เห็นบ่อย เล่าให้ใครฟังอ่ะ ที่เป็นเพื่อนป้าซี่ก็จะไม่ค่อยเห็น เขาบอกว่า บางคนเขาหาว่าเราเราเราโม้เราอะไรเงี้ย ยิ่งคุณคิดเนี่ยเคยว่าป้าซี่ว่าโม้อะไรเงี้ย บอกว่าที่แถวหมู่บ้านป้าซี่เนี่ยจะเจอเหตุการณ์นี้บ่อยมาก เหมือนพม่านเลยแบบฝนแบบ อันเนี้ยค่ะ เมื่อวันก่อนเนี่ยเราเจอ ป้าซี่ถ่ายมาให้ดูค่ะ แบบหยิบกล้องทันพอดี ลองไปดูนะคะ นี่นะคะ แฟนทางบ้าน ป้าเพชซี่จะให้ดูนะคะ ความ Amazing นะคะ จะเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ แถวหมู่บ้านป้าเพชซี่ คือฝนตกไม่ทั่วฟ้านะคะ ตรงนี้ถนนจะแห้งมาก เห็นข้างหน้าไหมคะ นะคะ เห็นข้างหน้าไหมเรากำลังจะขี่ไปหาน่ะ อันนี้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่เดียวกันหมู่บ้าน หมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนแห้งค่ะ แต่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เปียกมาแบบฉ่ำแบบ ฝนตกไม่ทั่วค่ะ มันจะตกแค่ตรงนี้ค่ะ ตรงอื่นก็จะไม่มีค่ะ ฝนจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นบ่อย ลุงคริสไม่เชื่อนะคะ ป้าเพรชชี่เคยบอกลุงคริสตอนอยู่เชียงใหม่ ลุงคริสบอกเป็นไปไม่ได้นะคะ ว่าเป็นโอเหมือนแบบผ้าม่าน นี่ค่ะ แต่ตอนนี้ลุงคริสเห็นบ่อยนะคะ เห็นบ่อยแล้วก็เชื่อนะคะ เชื่อแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยิ่งตอนเด็กๆนะคะ บางทีแบบตรงนี้แบบจะมืดจนมองไม่เห็น แต่ข้างหลังแบบไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ไม่มีเลยนะคะ จนตรงนี้หยุดตรงนั้นก็จะไม่มี มันมันมันเป็นแบบนี้ค่ะ โซนหมู่บ้านที่ป้าเพชซี่อยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยพอออกมาตรงนี้ไม่มี มันมีอยู่แค่ช่วงนั้นนะคะ พอออกมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ no have ตรงนี้ไม่มีเลย เห็นไหมคะ ถนนแห้ง แบบเหมือนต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 อนที่มาจากก่อนที่จะเข้า นี่ค่ะแปลกค่ะ คือตอนแรกป้าเพชซี่ก็มีความสงสัยเล่าให้คุณคริสฟังตอนอยู่เชียงใหม่คุณคริสบอก no impossible นะคะ ตอนนี้ก็เห็น see from him eye นะคะ เห็นด้วยตานะคะ ตรงนี้ไม่มีเลยค่ะ ในหมู่บ้านเนี่ยไม่มี
นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ อันนั้นใกล้ๆมาถึงบ้านเราแล้วนะคะน่ะ คือบางจุดก็ไม่มีนะคะ บางจุดแบบมี คือลุงคริสก็ยังงงนะ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเชื่อ อันนี้มาเห็นเอง ก็คือป้าเพชซี่เห็นตั้งแต่เด็กนะคะ เห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมาก มันอาจจะเป็นเพราะเราอุบลเนี่ย มันติดกับลาวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะอำเภออะไรที่เราเคยพาทอมไปแม่น้ำสองสีก็พื้นที่เราอ่ะในเขตอุบลเนี่ยค่ะ ดูในแผนที่โลกได้นะคะ เราเขตอุบลเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าอ่าเขตชายแดนนะคะ มันก็เลย อ่า มันก็เลยอากาศมันก็เลยอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ป้าเพชซี่เห็นบ่อยมาก แถวเนี้ย บอกกับลุงคริสตอนอยู่เชียงใหม่ลุงคริสก็บอกฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม before you not believe me when I say about raining แต่พอมาเจอปอมอาอย่างเงี้ย แกก็เออว่ะจริงด้วย แล้วก็กาแฟเราตอนนี้ก็ยังเป็นโปรแถมน้ำพริกยายม่องอยู่นะคะ และโปรอื่นๆเราก็ยังมีอยู่นะคะสสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ แฟนทางบ้าน ที่อ่าคอมเมนต์เดี๋ยวป้าเพชซี่จะติด pin ไว้ให้นะคะ หรือว่าใต้วิดีโอนี้นะคะ หรือว่าท้ายคลิปค่ะป้าเพชซี่ก็จะขึ้นอ่า คิว อาร์ code สแกนไลน์ให้นะคะ มีหลายโปรค่ะแฟนทางบ้านสอบถามมาได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
กระเทียม or onions?
Onion onion กระเทียมนะผัดไปในกระทะแล้วค่ะ ส่วนอันนี้มาโรย อร่อยดี เห็นแล้วก็อยากกินหอยนางรมทรงเครื่องไม่ได้กินนานแล้ววะ หาหอยนางรมสดยาก ต้องไปดูที่แมคโครบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี เฟรชหอยนางรม
Mm.
ผัดผักบุ้งก็อร่อยเนาะ
Mhm.
อันนี้สองกรัมนะคะ เอาแต่ยอดยอดเขานะคะ โคนๆแล้วก็ตัดออก สองกรัมมาผัดออกมา ตอนไม่ผัดอะกำมังเบ้อเร่อเลยค่ะ พอผัดออกมาแล้วก็ยุบ ป้าไปซี่ปรุง แสดง ลุงคิดไม่ใส่พริกเลย
<coughs> No.
ซุนไฮ
Oh. <coughs>
ซุนไฮ
Sorry, danke.
ก็
Okay. Want me finish quick?
อือฮึ
วันนี้นะครับลุงลุงคริสป้าเพชรสิกินข้าวต้มข้าวต้มหมูหมูสับ นี่มี
โบราณ
ผักบุ้ง
อือฮึ
เอ่อข้าวต้มหมูหมูสับ
หมูผัด
โบราณสไตล์โบราณอืมอร่อยมาก
อือฮึ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำดูนะคะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้ เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บา ย
Thank you for watching.
ขอบคุณค ่ะ
Bye bye.